เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank กับ main carry
Welcome to Arena of Valor.
อย่าง Thorn นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย main carry ผมเนี่ยไม่ใช่ยอนแล้วนะ คือยอนเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับผม คือมันเละเทะมากเลยยอนตอนนี้นะครับ ซึ่ง Thorn เนี่ยผมก็มีหลายเซตนะ แต่เซตเนี้ยเล่นมันสุดแล้วนะครับนี่ก็คือทารอนดาบคีธนูติไก Morning Star ดาบไฟฟ้านะครับผม rune เนี่ยเป็น
Aim high and plan for the worst.
rune ห้อยคีแรงมา 21% นะครับ แล้วก็เป็นพลังแฝงเป็น Holy Summoner นะครับผม คือเซตนี้เนี่ยมันเป็นเซตที่แบบฉีก Thorn ที่แบบว่าเราเห็นกันเลยนะ ก็คือปกติ Thorn เม็ดส้มเขาจะเล่นแบบ ออก Broken ออก Oni Arm นะครับผม คือผมมา way นี้เนี่ยบอกเลยว่าเล่นอย่างมัน
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
คือ ยิงโคตรแม่งเร็วครับผม <laughs> แล้วก็ไม่ได้เบาด้วยนะ เอาดิ เฮ้ยเฮ้ย
Dragon Lane Tower is under attack.
อันนี้มันเอาว่ะเฮ้ย โอ้โห สู้ไม่ได้จริง แล้วนี่สไลด์มาในป้อมอย่างนี้
Bullet,
เรียบร้อยครับผม <laughs> คือเซตนี้เนี่ยเน้นคีกับยิงเร็วนะครับ
follow my lead.
เดี๋ยวรอดูเลยว่าเป็นไง
Every big change, the Shadow Hand is usually there.
ไอฮายา เตะตัวนี้ ใครสั่งให้ตีมังกรเพื่อน เอาดิ เพื่อนเรามาครับ เพื่อนเรามาเยอะครับผม <laughs> โอเค ชิ้นแรกเนี่ยเป็นทารอนเลยนะครับ เพราะว่า เราก็จะได้แบบตีเร็วประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าออกแค่เชอริเคนก่อน แล้วก็ขึ้นเป็นดาบคีก็ได้นะครับผม เพราะว่าเราเอา rune คีแรงมานะครับ 21% นะ ถ้าเอาเป็น rune คีแรง 36 มาเนี่ย ยิงเบานะ อย่าเอามานะครับผม ช่วงแรกยังสู้ไม่ค่อยได้นะ แต่ฮายาเตะ late game นี่บอกเลยว่า เจอได้หมดนะ late game
Guess what I got for you? One bullet, two blasts.
เรียบร้อย <laughs> ฮายาเตะเดี๋ยวนี้นี่คนเล่นใหญ่คนเล่นบ่อยนะครับผม เพราะว่า skin มันแจกฟรีนะครับ ผมนี่ชอบมากเลย <laughs> คือบางคนมันเล่นไม่เป็นใน rank ไง แล้วแบบหยิบมาอยากเล่น skin นะครับ เจอคนเล่นเป็นก็เหนื่อย แต่พอเจอคนแบบว่าอยากเล่น skin อ่ะ มันก็จะพอแบบสู้ ง่ายนะครับ
Guess what I got for you?
ก็รอดูไป ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ขออย่างเดียวเวลายิง late game เนี่ย ติดคีทุกนัดเนี่ย
Silence is golden.
ตัวไหน3นัดก็ตายหมด เอาเฮ้ย โอ้โห สวยจัด สวยจัดครับผม ไม่ต้องหนีครับผม เอาดิ เอาดิครับ สไลด์ยิง เรียบ <laughs> เกมนี้เดี๋ยวผมออกเป็นนี้ก่อนนะ ดาบคีนะครับ ก็คือขึ้นแค่เชอริเคนไว้นะครับผม เอายิงเร็วต้นเกม
Line has disappeared.
โอเค ป้อมแตก
The ballista.
เดี๋ยวมีดาบคีแล้วรู้เรื่องนะครับ
That was good.
เดี๋ยวชิดต่อมาขึ้นเป็นทารอน เฮ้ยไปด้วยเพื่อน จะพาไปไหนเพื่อนจะพาไปไหน พาไปไหนเอาแตกแตก
The math adds up, and they're coming up short.
คือเมื่อกี้เนี่ยสไลด์แล้วยิงติดคีนี่คือแตกเลยนะครับผมบอกเลย ได้ทารอนมาแล้วด้วยตอนนี้7 คิว โอ้โห เป็นไง แต่ก็ยังไม่ได้ยิงเร็วมากนะคือเราจะยิงเร็วมากก็ต่อเมื่อเราได้ธนูตีไกลมานะครับ แล้วก็ได้ Morning Star มานี่คือยิงโคตรเร็ว
So far, exactly as I predicted.
และของทุกชิ้นที่ออกมานี่คือมีอัตราคีนะครับยกเว้นทารอนที่ไม่มีแค่นั้นเอง แต่ทารอนนี่ออกมานี่ยิงแทงเข้านะครับ ก็ต้องออกนะ ของมันจำเป็นต้องใช้นะครับผม ไปด้วยเพื่อนไป ไปเลยครับยิงครับผม ยิง ยิง
One bullet, two blasts.
ยิงยิงเอาดิ
You listen to me!
โอ้โห <laughs> พาขี่แล้วอย่างมัน
Keep it clean or it's time to take
ไป เพื่อน เราเริ่มรู้แล้วว่าเราไปกับนายแล้วเรา work นะครับ <laughs> เดี๋ยวพอมีธนูตีไกลเนี่ย เดี๋ยวก็คือแบบจะเห็นเลยนะว่าเรายิงเร็วขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ ถ้าติดคีทุกนัดเนี่ยบอกเลยว่าตัวไหนก็แป๊บเดียวแตกอะเพื่อนๆ
So far, exactly as I predicted.
เอาดิเอาดิ ฟลอเรนติโน่นี่ มันอึดนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ฟลอเรนอะ มาเพื่อนพาขึ้นมายังไง ไม่มีใครเลย เฮ้ย เอาแดงก่อนครับ
All right!
มาเล่นไปเรื่อยๆครับผมใจเย็นๆนะเวลาเล่นทอนนะครับ เป็นตัวที่แบบว่า ถ้ามีของอะไรคือแบกได้เลย แต่ตอนนี้ผมห้ามตายเพราะว่าถ้าตายปุ๊บโดน shutdown นี่ฝั่งตรงข้ามรวยเละเลยนะครับ ยิงอติเอ้ยไอฮายามันจะเอาผมวะ สวยมากเพื่อนแตก
I'm just a cut above the rest.
<laughs> ยัง ไงมูลาด โอ้โหเลยแค่นี้เองยังกล้ามาสไลด์ มูลาดนี่ก็ skin ฟรีใช่ไหม ขอบูได้ไหมเพื่อนโอ้โหไม่ได้ให้นาตาย่าครับ นาตาย่ามันต้องใช้ ยังไงยังไงเพื่อน ผมรอ เฮ้ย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  <laughs> โอ้โหเกือบแตก ยิงไปดิโอ้โหหน้าแตกครับผม เอ้ยไม่ตายได้ไงวะเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ยังไงอะ รอดเฉยเลยอันนี้ยังไง
Listen to me!
โอ้โหไม่ถึงระยะอัน ติ
Guess what I got for you?
งงเลยครับผม เอาเข้าแล้วด้วย โอ้โหฟอเรนติโนยังไงครับโอ้โหเอาไม่ลงจริงว่ะเพื่อน มันมีนี่เลยดาบอึดครับ ไม่ได้ครับต้องถอยแล้ว มาผมฟาร์มไปก่อนครับ กำลังจะขึ้นเป็น Morning Star คือตอนนี้เนี่ยอัตราคีมันก็ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผม คืออัตราคีมันก็เริ่มมาแล้วแต่แบบยังไปได้อีกนะครับ คือถ้าไปถึงแบบเซตไอเทมดาบไฟฟ้าชิ้นสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่าอัตราคีนี่คือ ยิงติดคีทุกนัดนะเพื่อนๆ แล้วคือยังไงก็ตายอ่ะไอ้พวกตัวบางๆนะ โอ้โหพอไม่คีมันก็เบานะเนี่ย ไม่เป็นไร เฮ้ยไอ้ด้านบนนี่ยังไงครับผมมีธนูตีไกลครับผมมีธนู ปึ๊บ เรียบร้อย
The math adds up.
โอ้โห
You're coming up short.
ตูเลยบอกกูงงเลยครับผมไปด้วยดีเพื่อน ยังไงเอาดี โอ้โหฟอร์เรนมันยังรอด เอาดีครับ อีกนัดหนึ่งจะตายแล้วนะผมบอกเลย นี่จะเอาไหมเนี่ยอยากรับกระสุนผมไหม ยิงเร็วนะผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมยิงเร็วโคตรๆนะครับ บีแจนพาซิ่งหน่อยเพื่อน นาตาย่ายืนล่อ ยังไงยังไง กระโดดไปแล้วด้วยโอ้โหดูเหมือนจะไม่ค่อยสวย ไม่ตาย เลือดเหลือติ่งหนึ่งผมว่า
So far, exactly as I predicted.
นี่ถ้าผมได้บูนี่บอกเลยว่ายิงโคตรแรงนะครับ เฮ้ยอย่าเปรี้ยวมากเอเลนดอร์ เดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพลิก เอาดิเอาดิครับเอาดิครับผม โอ้โหโคตรอึดไอ้ฟลอเรนติโน่
I'm just a cut above the rest.
ผมยังมีธนูตีไกลครับ เฮ้ยตูเลนเลือดน้อย ตูเลนเลือดเท่านี้ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม
One bullet, two blasts.
นึกว่ามูหลาจะมาเคลียร์คีป โอเคพวกเราตายหมดเลยครับถอยแล้วไม่อยู่แล้วฮะ อีกนิดนึงผมจะมีดาบไฟฟ้าแล้วเพื่อน คือจะกลายเป็นของโคตรฟูโคตรคิ โคตรแรงโคตรอันตราย ดูดิดูการยิงของผมดิเพื่อนๆ โคตรเร็วครับผม
So far,
โอเคดาบไฟฟ้ามาโคตร full set ครับตอนนี้บอกเลยว่าหน้าไหนใครก็ได้ พร้อมลุยเพื่อนมา ไปเลยเปิดธนู แตกหนึ่งแตกสอง โคตรเร็วสไลด์ยิงโอ้โหเกือบแตกตามนะมูหลานนะ เกือบนัดเดียวแตกนะครับเมื่อกี้ฟอร์เรนมา เอาดิ เอาดิครับผมเอาฟอร์เรนให้เอาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะโดนฮายาหมดตี้ ผมว่าน่าจบเกมนะ ฝั่งตรงข้ามนี่อีก20วิเลยกว่าจะเกิด ฆ่าไป14 kill ครับผม คือถือว่ามันเป็นเซตที่แบบเล่นง่ายนะคือเซตนี้เล่นง่ายมากๆแล้วนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆหัดเล่น Thorn เนี่ย แล้วไปเล่น เซตตามเม็ดส้มเนี่ย คือผมบอกเลยว่าถ้าคนไม่ช่ำ Thorn จริงๆเนี่ยเล่นแล้วเหนื่อยนะครับผมคือกว่าจะมีของได้เท่านั้นเนี่ย มันเหนื่อยนะมันเคลียร์ creep ช้ามันยิงช้าอะไรประมาณนี้นะครับ คือเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตที่แบบ เล่นง่ายมากอ่ะคือเล่นง่ายมากๆแล้วนะครับผม เคลียร์ creep เร็วยิงเร็ว คือมันเล่นง่ายอ่ะเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ถือว่าเล่นง่ายมากๆแล้วนะเซตนี้นะครับผม
Three wishes, one shot.
ฆ่าไป14ทำ damage ไปเท่าไหร่เนี่ย 12.8 ทำ damage ไป 31% ยิงไป 120,000ครับผมก็ถือว่ายิงไปเยอะนะ อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ